ตูนะครับลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยสอดเอาไว้ด้วยส่วนผนังที่ว่างนะครับเราตกแต่งไว้แล้วเนี่ยเราอาจจะใช้
ครับ
painting สวยๆนะครับถ้าชอบเซนก็เอาบรรยากาศเป็นญี่ปุ่นหน่อย
ครับ
อ่า
เป็น
แต่อย่า
ฮะ
อักษรญี่ปุ่นอะไรอย่าง
ลืม
อืม
เงี้ยนะพี่
ถูกครับและอย่าลืมซ่อน indirect light ไว้
ครับ
ครับผม
นะครับเปิดไฟนุ่มๆลงมาเนี่ยผนังตรงนี้ก็จะเด่นแล้วก็ดูสวยงามนะครับ
โอ้โห
ครับ
สำหรับบริเวณห้อง living room หรือห้องรับแขกของเราเนี่ยนะครับปัญหาที่เราคุยกันไว้ตอนแรกเลยก็คือว่าผนังโครงสร้างที่มันมีลักษณะของการไม่เท่ากัน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราออกแบบลักษณะของการทำเป็น built-in นะครับคือเก็บผนังตัวนี้แล้วก็ใช้ความหนาของตู้ทีวีเนี่ยเก็บให้เรียบเลยโดยใช้บานเลื่อนเปิดปิดนะครับ
อืม ครับใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับอุปกรณ์บานเลื่อนระนาบผนังนะครับชื่อว่าบอโตลูซี่นะครับจาก Home Decorative Product นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยความเจ๋งก็คืออย่างที่เห็นนะฮะมันสามารถจะแบบระนาบแบบนี้ปึ๊บก็คือเรียบเป็นแผ่นเดียวกันเลยนะครับ
มันด้านบนด้านล่างเนี่ยซ่อน ไฟไว้แล้วทำให้โปร่งนะครับ
ครับ
อืม
และทีเด็ดกันนั้นก็คือว่าด้านล่างครับเนี่ยที่ใหญ่เป็น landscape ผมก็เลยจัดนี่ให้เลย
นี่
นะครับเป็นหญ้าเทียม
อ๋อ
ครับ
feeling เหมือนหญ้ามากนุ่มนิ่มนะครับ
อื ม
ครับ
นุ่มนิ่มส่วนบริเวณนั่งพักผ่อนนะครับ EQ พี่ตุ้มออกแบบเป็นอย่างนี้เป็นม้านั่งเหมือนส่วนทานอาหาร
ครับ
เป็นม้านั่งข้างล่างเก็บของได้เช่นกันเพราะว่าพี่ใหญ่บอกว่าคอนโดเนี่ยต้องการ space
ใช่เป็นลิ้นชัก ต้องการสเปซหน่อย
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะขณะนี้ม้านั่งก็นั่งเป็นโซฟาสบายๆ
ครับ
ด้านหลังนี่ครับมีทีเด็ดเป็นกระจกสีชาทองนะครับข้อดีของมันก็คือว่ามันได้
ครับ
reflect เหมือนกัน
อือฮึ
แต่บางทีเนี่ยบางครั้งเรานั่งอยู่ในห้องเนี่ยบางทีแสงมันก็ไม่พอดี
สุดยอด
ใช
ครับพี่ให่ญ่ต้องมีผ้าม่านหน่อยนะครับ
ครับ
นี่สินะฮะดูแบบว่าเท่ดีนะครับพี่ใหญ่เลือกทางนี้นะ
อ่า
นะครับ
ครับนี่
เรามาถามพี่ใหญ่บ้างดีกว่าพี่ใหญ่ครับห้องนอนเนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยนอนกี่คนครับ
จริงๆนะครับก็ถ้าผมไปนะครับก็ลูกๆก็อาจจะสักคนหนึ่งย้ายกลับมานอนที่ห้องเล็กนะครับแต่ว่า
ครับ ฮะ
บางทีเราก็นอนกัน3คนนะครับครับ
เออนะฮะ
นะครับอย่างนี้เตียงอย่างนี้เนี่ยต้องออกแบบให้มันเขาเรียกว่าขนาดมัน over scale หน่อยคือขนาดมันเกินกว่ามาตรฐานหน่อย
ครับ
อืม
อืม
เนื่องจากลักษณะการออกแบบอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
ผมว่ายกพื้นขึ้นมานิดนึง
อือฮะ
ครับ
นะครับแน่นอนยกพื้นมาข้างใต้เตียงเนี่ยผมก็จะติดโช้คอัพไว้ให้พี่นิดนึงเปิดขึ้นมาปุ๊บก็สามารถเก็บของลงไปได้เช่น
โอ้
ครับ
กระเป๋าเดินทาง และทราบมาว่าลูกพี่ใหญ่เนี่ยชอบอ่านหนังสือใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
งั้นที่เก็บหนังสือเนี่ยหรือที่เก็บของที่แบบว่าถูกดีไซน์มาผมว่าใช้ขอบของเตียงที่เรายกขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
อ่าฮะ
ทำเป็นช่องไว้แล้วก็สามารถจุหนังสือเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย
อืม วางได้เพียบเลย
ทั้งสองด้านเลย
อ๋อเหมาะ
ขออีกหนึ่งมุมนะครับตู้เสื้อผ้าอาจจะเก็บตู้พวกเสื้อผ้าไว้นะครับหรือจะเก็บแบบว่าอุปกรณ์เครื่องนอนที่แบบว่าเวลาที่พี่ใหญ่ไม่ได้มาก็อาจจะเก็บไว้ในนั้นนะครับเวลามาก็ออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ
อ่า อื ม
ครับนะครับ
นี่นะฮะตู้เสื้อ
บริเวณหัวนอนนะครับผมว่าออกแบบให้มันต่อเนื่องกันเราใช้กราฟิกที่ง่ายๆของญี่ปุ่นนะฮะเส้นสายสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยครับจัดวางให้มันเป็นจังหวะเรียกเป็น
ครับ
composition นะครับด้านบนล่างๆก็ใช้ไม้เนี่ยเสาะร่องเข้าไปจะทำให้ผนังเนี่ยมีการออกแบบที่ต่อเนื่องและ
อืม
ครับ
ลงตัวนะครับเชื่อมไปเลยครับต่อเนื่องไปถึงมุมที่เป็นหน้าต่างเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็เอาความหนาตรงนี้ของไอ้ตัวซ้อร่องเนี่ยทำเป็นเหมือนกับชั้นยื่นออกมาทำเป็นโต๊ะเขียนหนังสือให้ลูกได้
อ่าอ่าครับครับ
นะครับก็จะเป็นโต๊ะที่ลงตัวเส้นก็จะมีความต่อเนื่องกันทั้งหมดเลยนะครับส่วนเหนือโต๊ะไปเนี่ยอาจจะมีตู้สักนิดนึงสำหรับเก็บของได้นะครับวางคอมพิวเตอร์เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถนั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์และขวามือก็เป็นกระจกสวยๆเลย
อืม ครับ ครับ มองเห็นวิวได้ด้วยอ๋อครับ
ถูกต้องครับมีแสงธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ space เนี่ยมันโล่งๆหามานั่งสักตัวไปวางนะครับหา
ครับ
prop เป็นบรรยากาศญี่ปุ่นหน่อยเป็นโคมไฟใส่ไปปุ๊บ
ครับ อืม
ผมว่าอย่างนี้ก็สวยแล้วนะครับใช้ได้เลยนะครับ
แหลมเลย บริเวณปลายเตียงนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเป็น cabinet ทีวีนะครับผมก็จะใส่ทีวีเข้าไปนะครับด้านข้างนะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับเป็นชั้นวางพวกแผ่นซีดีต่างๆนะครับหรือว่าข้างล่างวางดีวีดีด้วยก็ได้
ครับ
อ่าครับ
นะครับแล้วก็ ซ่อนสายไว้ด้านหลังซึ่งนึงเพื่อความเรียบร้อยนะครับแต่ว่าด้านหลังข้างบนทีวีนะครับพี่ก็
ครับ
อาจจะเป็นแบบกรอบรูปต่างๆนะครับเป็นลายภาพเขียนญี่ปุ่นภาพขาวดำนี่จะเหมาะมากหรือว่าภาพแบบว่าคนญี่ปุ่นโบราณนะครับส่วนด้านบนนะครับก็ติดแอร์สไตล์ญี่ปุ่นไปนะฮะ
อืมอืม ครับ
ฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งมุมครับตรงนี้เนี่ยเป็นกระจกแบบว่าเป็นมุมด้วยนะครับ panoramic นะฮะก็
ครับใช่
ทำนี่ครับม่านแบบเดิมเลยแบบ blinding นะครับก็สีเดิมเลยให้มันลิงก์กันทั้งห้องนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยด้านนอกระเบียงนะครับก็เอาหญ้ามาปูต่ออีกนะครับ
อ่า
และตอนนี้ครับไปดูภาพรวมครับ
ครับ
Two different hearts, a gentle beat that makes the love romance complete. The theme is you and me. On top of love, without a doubt. We're sailing on the highest cloud until eternity. A little bit of me and all.
ทิปแรกนะครับเป็นการปูหญ้าเทียมจากข้างนอกระเบียงสู่ข้างในนะครับนอกจากจะทำให้รู้สึกนุ่มเหมือนพรมชิ้นแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเป็นไอเดียนะครับไปแต่งบ้านง่ายๆได้นะครับ
ครับ ครับ ต่อกันที่ทิปที่2นะครับผมสำหรับเตียง oversize นะครับทำแล้วเนี่ยผมว่าดีหลายอย่างเลยเช่นคนที่ชอบนอนดิ้นอย่างนี้นะพี่กลิ้งลงไปได้ไม่ตกเตียงนะครับมาด้านข้างเรายังสามารถที่จะแบบ
กู๊ดไอเดียนะเนี่ย
ออกแบบมาให้แบบมีตัวโช้คดึงขึ้นมานะครับเพื่อเก็บของด้านใต้ด้วยนะครับเรียกว่าเก็บได้ทุกเม็ดจริงๆนะฮะพวกผ้าห่มนี่เหมาะมากใช่ไหมพี่
ครับ เห็นห้องเสร็จแล้วนะครับต้องถามความรู้สึกพี่ใหญ่บ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ผมว่าเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าจากเดิมที่ตอนที่จะมาหาพี่ตุ้มเนี่ยหรือว่าจะให้ทางโชว์รูมช่วยดูให้เนี่ยคิดไม่ออกครับ
ครับ ครับ
ต้องบอกตรงนะครับตอนนี้เราได้ทั้งแนวคิดที่ตรงกับสไตล์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็เรายังได้ ในการแก้ปัญหาจุดต่างๆที่เป็นข้อบกพร่อง
อืม
ครับ
ของคอนโดเล็กๆนะครับ
ครับ ครับ
ชอบมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะให้เราออกแบบให้นะครับพื้นที่ของคุณไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นพื้นที่เปล่าเราอยากจะให้มีบ้านขึ้นมาหลังนึงหรือว่าจะแบบเป็นในเรือก็ได้นะแบบบางคนเป็นเรืออยู่บ้านอยู่ในเรือหรือบ้านในรถส่งเข้ามาได้ครับที่เว็บไซต์นะครับ
ครับ อืม
www.facebook.com/ นะครับ showroomtv นะครับหรือว่า www.decmediathailand.com นะครับเข้ามาได้เลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะ
ครับ นี่ EQ
ครับ
เห็นอุปกรณ์บานเลื่อนตัวนี้เนี่ยพี่นึกถึงบ้าน EQ นะมีปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ คือกะซื้อของถูกครับพี่ตุ้ม
แล้วเป็นไงล่ะ
ใช้ไปแล้ว
แล้วเป็นไงล่ะ
ตอนนี้ต้องใช้3คนเลื่อนวันนี้ก็เลยเจอเจ้าตัวนี้ครับพี่ตุ้มนี่ครับเจ้า
ครับ
อุปกรณ์บานเลื่อนระนาบผนังนะครับอันนี้นี่บานเลื่อนเนียบกว่านะครับ
นิ่มเลยใช่ไหม
นิ่งกว่าแล้วก็แบบว่าดีไซน์ดีกว่าด้วยนะครับชื่อว่าเจ้าโบรทูซี่ครับผมแต่หลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกของมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับในช่วงนี้ครับ
ครับ
Home Decorative Product คือผู้นำเข้าอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำจากต่างประเทศทั่วโลก เราเน้นคัดสรรและใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งในเรื่องของนวัตกรรม การดีไซน์ รวมไปถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับเฟอร์นิเจอร์ของคุณค่ะ วันนี้วุ้นมีอุปกรณ์ดีๆจาก Home Decorative Product มาแนะนำค่ะ Bortoluzzi อุปกรณ์ระบบบานเลื่อนและหน้าผนัง ภายใต้การควบคุมคุณภาพจากประเทศอิตาลี ด้วยคุณสมบัติสุดพิเศษของฟังก์ชันจากการเปิดปิด จึงทำให้คุณสามารถจัดสรรพื้นที่ต่างๆของที่อยู่อาศัยได้อย่างลงตัว เนื่องจากอุปกรณ์ระบบบานเลื่อนและหน้าผนัง มีฟังก์ชันการใช้งานที่เหมาะกับพื้นที่ที่จำกัด การเปิดปิดเป็นการเลื่อนสไลด์สลับซ้ายขวาระหว่างบาน เมื่อคุณต้องการใช้งานก็เพียงแค่เลื่อนสไลด์หน้าบานไปเก็บทับซ้อนไว้กับหน้าบานอีกด้านหนึ่ง และเมื่อใช้งานเสร็จก็แค่เพียงเลื่อนหน้าบานปิดกลับ ชุดอุปกรณ์มีระบบ Soft Close ที่จะช่วยให้ทุกการเปิดปิดเป็นเรื่องง่าย โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงดึง อุปกรณ์ระบบบานเลื่อนและหน้าผนัง เหมาะสำหรับปรับใช้เป็นหน้าบานของตู้ชนิดต่างๆ เช่น ตู้เสื้อผ้า ตู้หนังสือ ตู้ครัว หรือตู้อเนกประสงค์อื่นๆตาม